อบต.ท่าอิฐจัดโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อพสท.ประจำปีงบประมาณ 2568 ค่ะ นายปรีดาเชื้อผู้ดีที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรี และนายกอบต.ท่าอิฐนะคะเป็นประธานเปิดโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อพสท.ประจำปีงบประมาณ 2568 พร้อมด้วยนายโสพลลานทอง เลขานุการนายกอบต.ท่าอิฐ คณะผู้บริหารสมาชิกสภากำนันผู้ใหญ่บ้าน หัวหน้าส่วนราชการ และผู้แทนอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกจำนวน 50 คนเข้าร่วมกิจกรรม ได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิด้านอนุรักษ์พันธุกรรมพืชมาเป็นวิทยากรในการบรรยายให้ความรู้ที่ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี สืบเนื่องจากโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อพสท.เป็นโครงการที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระราชดำริให้มีขึ้น นับตั้งแต่ปี 2535 เนื่องจากทรงห่วงใยและตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและอนาคต ที่อาจเกิดการสูญพันธุ์ของพันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม การบุกรุกพื้นที่ป่าไม้ การขยายตัวของภาคการเกษตรและอุตสาหกรรมต่างๆ ที่ส่งผลให้เกิดความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติ ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินงานของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีการขยายผลอย่างต่อเนื่องและกว้างขวาง จึงมีการดำเนินโครงการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ตั้งแต่ปี 2536 เป็นต้นมาค่ะ